สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิป tutorial อีกอันนึงนะครับที่ จะมาสอนเทคนิคนะครับในการประกอบน็อตเข้ากับรูโดยใช้คำสั่งเฉพาะนะครับชื่อว่า insert นะครับ insert ตัวนี้นะครับเป็นคำสั่งที่ใช้ในการประกอบน็อตเข้ากับรูโดยเฉพาะนะครับอ่ะโดยปกตินะครับเวลาเราจะประกอบน็อตเข้ากับรูเพื่อให้ น็อตนั้นอยู่กับรูเลยนะครับเราต้องใช้อย่างน้อย สอง relation นะครับซึ่งเราก็สามารถที่จะใช้ตัว flat fit ในการประกอบได้ หรือจะใช้ mate ธรรมดาแล้วก็ axial ธรรมดาก็ได้นะครับซึ่งมันมีหลากหลายวิธี แต่คำสั่งที่ชื่อว่า insert ตัวนี้จะเป็นตัวรวบรวมเอาทั้ง สอง relation นั้นเข้าด้วยกัน นะครับอ่ะมาดูกันว่าทำงานยังไงนะครับก็เริ่มต้นผมก็ insert ตัว แปด millimeter bolt เข้ามาก่อนนะครับเพื่อประกอบ จากนั้นนะครับเปลี่ยน flat fit ให้กลายเป็น insert นะครับ คำสั่ง relation อื่นๆทุกอันนะครับยกเว้นตัวที่เป็น flat fit นะครับจะมีขั้นตอนเสมอนะครับเช่นตัวนี้นะครับมี ห้าหก ขั้นตอนนะครับมี หก ขั้นตอน ซึ่งอย่างที่บอกนะครับว่าคำสั่ง insert เป็นคำสั่งรวมเอา สอง relation เข้าด้วยกันก็คือ mate กับ axial เพราะฉะนั้นเขาก็เลยมีถึง หก ขั้นตอน นะครับอ่ะขั้นตอนที่ หนึ่ง การเลือกชิ้นงานที่ หนึ่ง ถูกเลือกไปแล้ว ถัดมาเลือก face ของชิ้นงานที่ หนึ่ง แน่นอนว่า face ของชิ้นงานที่ หนึ่ง จะเลือกอะไรก่อนได้ มันมี สอง relation ใช่ไหมครับ ตัวที่เป็น axial line กับ mate อ่ะสมมุติผมเลือก axial line ก่อน ก็เลือกคลิกที่ผิวทรงกระบอก นะครับ ถัดมาอ่ะเราใช้ reduce step นะครับ ข้ามขั้นตอนการเลือกชิ้นงานที่ สอง ไป ก็เป็น face ของชิ้นงานที่สองนะครับ เราเลือกเป็น axial แล้ว ถัดมาก็ต้องเลือกเป็น รู นะครับ เป็น axial เช่นกัน ถัดมานะครับคู่ที่ สอง ก็คือ face ที่จะไปประกบใช่ไหมครับ ก็เลือก face ของชิ้นงานที่เป็น face ด้านล่างตรงนี้ จากนั้นเขาก็จะล็อกไว้เลยว่า จะไม่สามารถที่จะประกอบนอกเหนือจากตัวที่เป็น part นี้ได้นะครับ ก็คลิกที่ face ของชิ้นงานจบ นะครับสำหรับคำสั่ง insert นะครับ drag and drop นะครับเปลี่ยนเป็น insert นะครับอีกรอบหนึ่งนะครับเปลี่ยนเป็น insert จากนั้นเลือกจับคู่นะครับผม axial axial face face นะครับ relation ที่เกิดขึ้นนะครับก็เหมือน สอง ตัวเช่นเดิมนะครับมี mate กับ axial นะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งนะครับสำหรับ การประกอบน็อตเข้ารู นะครับซึ่งก็มีหลากหลายวิธีในการประกอบนะครับอันนี้เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับในการประกอบน็อตเข้ารูชื่อ relation ว่า insert นะครับอ่ะสำหรับสำหรับคลิปนี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับหากมีคำถามสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า